ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อยากหล่อจนเลอะเทอะ ลิ้นพัน เลิกทีเถอะครับกับการพูดเอาหล่อเพื่อหวังคะแนนเสียงจากคนที่เรียกกันว่าฝ่ายประชาธิปไตยคนรุ่นใหม่หัวก้าวหน้า เดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่ด่าหัวหน้าเท้งรายวัน เมื่อเป็นนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะ การพูดจาที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยมันก็ต้องติติงให้เห็นว่า คำพูดนั้นเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนอยู่เหมือนกัน รักหลอกนะถึงได้เตือนบ่อยๆเรื่องคือว่าวานนี้ 13 ตุลาคม หัวหน้าเท้งพูดถึงการอภิปรายแก้ไขรัฐธรรมนูญในที่ประชุมรัฐสภาวันที่ 14 ถึง 15 ตุลาคมว่า พรรคประชาชนได้มีการเตรียมผู้อภิปรายไว้หลายคนหลักๆก็จะมีการพูดถึงในเรื่องเหตุผลความจำเป็นว่าทำไมจะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ แต่ส่วนที่มีความสำคัญมากกว่าก็คือการพยายามชี้ให้ประชาชนเห็นว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้จะเป็นการแก้ปัญหาปากท้องและคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคน และมีการเตรียมผู้อภิปรายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นสิทธิเสรีภาพหน้าที่ของรัฐรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย โดยจะให้น้ำหนักในส่วนนี้ไม่แพ้ประเด็นทางการเมืองหรือเรื่องอื่นๆที่จริงถามมาหลายรอบแล้วขอถามอีกทีเถอะครับ หัวหน้าเท้งรู้ได้ไงว่ารัฐธรรมนูญใหม่แก้ปัญหาปากท้องได้ รวมทั้งเรื่องสิทธิเสรีภาพและเรื่องอื่นๆขอดีดปากอีกสักที ไหนบอกว่าเลือกสสรมาเป็นคนยกร่างรัฐธรรมนูญเนื้อหารัฐธรรมนูญใหม่สสรเป็นคนกำหนดไม่ใช่หรือ หรือว่าต้องให้หัวหน้าเท้งอนุมัติ กำหนดไว้ล่วงหน้าทั้งทั้งที่ยังไม่มีสสรมันเท่ากับแทรกแซงแบบตกเขียวเชียวนะครับท่านหัวหน้าเท้ง อย่าพูดเอาหล่อ แล้วเลิกเสียทีกับการบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องดีกว่าฉบับเก่าแน่ๆเพราะรัฐสภาไม่ใช่คนยกร่างเป็นแค่คนอนุมัติเท่านั้น ลองไปอ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคส้มดีๆครับ เนื้อหาภาพรวมมี 4 ข้อ 1. พรรคประชาชนเสนอให้มี2กลไกคู่ขนานเพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กลไกแรกคือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน 35 คน ทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญที่มีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจำนวน 70 คน โดยใช้ระบบบัญชีรายชื่อ ที่ให้ผู้สมัครสมัครเป็นทีมและใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง จากนั้นรัฐสภาคัดเลือก 35 คน แบ่งสัดส่วนตามสส สว และพรรคการเมือง เท่ากับว่าหากสมาชิกรัฐสภามีทั้งหมด 700 คน สมาชิกรัฐสภา 20 คน มีสิทธิ์รวมตัวกันเพื่อเสนอชื่อกรรมาธิการยกร่าง 1 คน กลไกที่ 2 คือสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน 100 คน ทำหน้าที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนและสะท้อนความเห็นต่อกรรมาธิการยกร่าง โดยทั้ง 100 คนมีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนใช้ระบบแบ่งเขตที่ให้ผู้สมัครสมัครเป็นรายบุคคลและใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งจังหวัดละ 1-5 คนตามจำนวนประชากร 2. พรรคประชาชนกำหนดเวลาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไว้ที่ 270 วันหรือ 9 เดือน โดยให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด และกำหนดให้ทั้งสองกลไกสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อได้โดยไม่ถูกกระทบจากการยุบสภาหรือจากการที่สภาหมดวาระ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการทำงานและความต่อเนื่องของกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 3. เมื่อยกร่างเสร็จแล้วให้นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อรัฐสภา หากรัฐสภาเห็นชอบให้นำร่างดังกล่าวไปทำประชามติเพื่อสอบถามประชาชนว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ แต่หากรัฐสภาไม่เห็นชอบให้ร่างดังกล่าวเป็นอันตกไป โดยหากจะมีการจัดทำฉบับใหม่ขึ้นมาอีกฉบับให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบให้มีการเลือกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาตามกระบวนการเดิม 4. เพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนพรรคประชาชนกำหนดให้ วงเล็บ 1 การทำงานของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญไม่จำกัดอยู่แค่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ให้ครอบคลุมถึงการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ถูกกำหนดในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วย โดยอาจเริ่มต้นทันทีที่ประชาชนลงประชามติเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ วงเล็บ 2 บุคคลที่ทำหน้าที่ในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ และสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมือง เช่น สส สว รัฐมนตรี ผู้บริหารหรือสมาชิกสภาท้องถิ่น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ในช่วงแรกหลังเสร็จภารกิจ เอาปากกามาวงหน่อย ตรงไหนที่บ่งบอกว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะดีกว่าเดิม สามารถแก้ปัญหาปากท้องได้ ก็รู้อยู่แก่ใจว่า ตัวเองทำได้เพียงยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15 เพื่อเปิดทางฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงทิ้ง เพื่อให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ตัวเองฝันว่าแก้ปัญหาปากท้องได้เท่านั้น เพราะคนร่างตัวจริงคือสสร.
เลอะเทอะครับ พูดเอาหล่อ แฟนคลับก็คล้อยตาม เราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยกินได้ ตรรกะง่ายๆเลยครับ การแก้ปัญหาปากท้องต้องใช้องค์ความรู้ความสามารถของผู้นำประเทศ ไม่ใช่ผู้นำทุกประเทศจะทำได้ โดยเฉพาะผู้นำที่ผ่านๆมาไม่ได้มีขีดความสามารถขนาดนั้น แต่พรรคส้มบอกว่าแก้ได้แน่โดยให้สสร.ซึ่งก็ยังไม่รู้หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร จะเป็นสสร.สีน้ำเงินหรือเปล่า เขียนใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญ ต้องเขียนกี่มาตราถึงจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ ในเมื่อตีเช็คเปล่าให้สสร.แล้วหัวหน้าเท้งจะไปสั่งอะไรเขาได้ อย่าไปคิดว่าสสร.ที่จะเลือกกันมีคุณภาพเท่าสสร.ที่ยกร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 มันคนละบรรยากาศคนละเงื่อนไขกันครับ รัฐธรรมนูญปี 2540 เป็นผลพวงจากเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปี 2535 ทุกพรรคการเมืองถูกกระแสสังคมบีบให้ต้องยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ บรรยากาศการยกร่างนั้นคึกคักมีม็อบธงเขียว ประชาชนส่วนใหญ่ตกผลึกร่วมกันว่าต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ณขณะนี้แน่ใจหรือครับว่าประชาชนตกผลึกร่วมกันแล้ว หรือแก้รัฐธรรมนูญเพื่อสนองตัณหานักการเมือง เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันตรวจสอบนักการเมืองหนักมาก จนพรรคส้มบอกว่านั่นคือนิติสงคราม ครับ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญควรพูดแต่พอดี อย่าไปการันตี เพราะจะเป็นการแทรกแซงชี้นำ ถ้าสสร.เสียงข้างมากมิได้มีความเห็นและจุดยืนในเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เหมือนพรรคส้ม วันนั้นพรรคส้มจะว่ายังไง อย่าบอกนะว่านิติสงคราม ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.